ว้า
สวยพี่สวย
เละเตะหมดเลยทีมกูเนี่ย ลิงกูเนี่ยเอายังไงโอ้โหลิงกลับลพบุรีด่วนทีมเองก็ต้องรับกรรมว่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย
โอ้โฮ ต้องรับกรรม <laughs>
กำไหนเนี่ยอันนี้กำไหนเนี่ย
กำหมัดแล้ว
ลืม
เฮ้ย
<laughs> ว่า
ใช่เหรอพี่เข้ามาในบ่อเลยด้วย
อย่าหาเรื่องพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เปิดคลิปโอเคไป
อ้าวอ๋อคือเปิดคลิปก็คือพูดอุ้ยทำไมทีมเขาเลือกกันนานจังเลยอ่ะ
อืม
มันก็ต้องเตรียมตัวกันนิดนึงเนาะเล่นแบบมีสติ
เออ อ๋อ สวัสดีเดี๋ยวผมผิดเอง
ขอให้ไม่เจอขอให้ไม่เจอขอให้เอ็มไม่ก่อนมา
บัตเตอร์ฟลายชัวร์
ไม่
ๆ
เนี่ยกูแบบ
นั่น
ดูดิ โอ้ตัวกูอยากตายอ่ะกูอยากผูกคอตายอ่ะตัวที่
<laughs>
โอ้
แบบระยำหมามาเอามาหมดเลยงั้นเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมจะคุมกำเนิดมันเองโอเคครับวันนี้ผมอยู่กับ
<chuckles>
คุณแอ็กแล้วก็อ่าบุญฟิล์มนะครับฝั่งตรงข้ามมีเอ็มนุแล้วก็สายุนะครับไอ้เดิมเดิม
ของพี่อยู่แล้ว
แน่นอนครับมูหลาดนี้ไม่เคยเล่นเฮ้ยเคยเล่นแล้วแหละปานสายฟ้าเมื่อก่อนแต่นี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ครับเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมแปดเรียบร้อยดิโดนมิเลสตัวตึงพระรามแปดไปดิ
<laughs>
มาสองเลยวันอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ยค้างค้าง
ค้างดิ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยใครมีอะไรทักษะพิเศษอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โฮ
ไอเอ็ม
อ๋อ
ขอฟาร์มก่อนของไอเอ็มอ่ะมันเปิดเมื่อกี้ไอ้บัสอ่ะแม่งเปิดแล้วแหลกเลยดูมันเล่นดิ
ว่า อะไร โอ้ยคลิปไข่เนาะวันนี้เนาะ ว้าย
ไอ้นั่นตัวนั้นหนักสุดเลยที่ไม่อยากให้ไปหยิบอ่ะแม่งก็หยิบมานะเว้ย
เอามูคุ้ม โอ้โหพี่ดูดิผมว้าร์ปมาได้เลยคือแบบโอ้ my god
ซับ
<laughs>
แค่นั้น พับ ระยะของผมนั่นน่ะเหรอ มันคือทั้งสนามยังไงล่ะซับ
สวย
เฮ้ย
โอ้โฮ
<laughs> ตัวเองโกงแล้วยังไงวะน้องตัวพี่โกงกว่าผมบอกเลยว่าระยะในการสับของผมมันก็คือทั้งสนามผมเลือกได้ว่าผมจะสับตรงไหนเองอยู่ไหนอะเองบอกพิกัดเองมาแบบห้ามโกหกดิ
อยู่ในใจพี่เดี๋ยวพี่ก็ดูดิว้าร์ปมาหาได้เลยอะ <laughs> พี่อยากเห็นอะ
ไอ้บัสอย่า
อะไรพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยบอกมายงมายาโอ้จะร้องอย่างเดียวเลยอะ
อ้า
สวยพี่สวย
เละเตะหมดเลยทีมกูเนี่ย ลิงกูเนี่ยเอายังไงโอ้โหลิงกลับลพบุรีด่วนต้องเป็นกูแล้วสินะที่แบกทีมนะหน้าที่กูละหน้าที่อันทรงเกียรติ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
หนึ่ง
จริง
เพราะ
โอ้โฮ
ในเมื่อเองทำอย่างนี้กับพี่
บางทีไม่
ทีมเองก็ต้องรับกรรมว่ะ
เฮ้ย
โหต้องรับกรรม
กำไหนเนี่ยอันนี้กำไหนเนี่ย
กำหมัดละ
อย่าไปยุ่งกับไอ้บัส อย่าไปยุ่งกับแม่งเล่นคนเดียวมั้งตัวระยำระยำที่พออยู่ในมือมันนี่ระยำคูณแปดไปอีกอะ ซับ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  ซับ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องแอม
เย้ยเขามีแผนหลอกล่อผมไม่ใช่
ระยะของพี่มันคือทั้งสนามน้องอย่าลืมได้โปรด
เฮ้ย
อย่าลืม
เฮ้ย
ระยะของพี่มันทั้งสนามพี่หวังว่าน้องเอ็มจะเข้าใจพี่
ใช่เหรอพี่เข้ามาในบ่อเลยด้วย
ว่า อย่าหาเรื่องพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โถ่เอ้ยฟูสตี้จะแพ้ป้อม โคตรกาก
ดูด้วยว่าใครแม่งยังไม่เกิด
โอเค ผมขอโทษ
พี่ด้วยนั่นแหละ
พี่ด้วย พี่ก็เปิดล้างหัวมาเลยไงพี่ชาย
อย่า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 
ไปพี่
พี่รู้ว่าเองอยู่ไหนพี่เล่นเกมกับเองมากี่ปีพฤติกรรมของเองอะมันเร็วซามต่ำช้า
<laughs>
พี่รู้สมองอันแบบอืม อ้าปากก็เห็นลูกไก่อะ
อะไรวะ
ซับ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  จากพฤติกรรมที่เองทำกับพี่ในวันนี้ เองจะต้องโดนซับ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งดิโอ้พี่จะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ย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 
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับพูดพงพูดเพราะมาเชียร์พอจะฆ่าเขาได้เนี่ย
อุ๊ย
ไปละ
ไม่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 ดีเลย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ว่า เฮ้ย
เฮ้ยน้อ
เฮ้ยคุณแอกเอาอยู่ว่ะ
ง
นี่มันเทพเจ้า เฮ้ย
ซับ
นี่โอ้ เฮ้ย
ว้า
เอา
ว
ก็ยากน้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิงเราก็ตึงไง
เอ้ยเอ้
เออ
ยเอ้ยเขาเขาเค้นอะไรเนี่ยคนเนี้ย
ซับ ใช่แล้วมันต้องตกเป็นของพี่เท่านั้นล่ะน้อง
ไม่ได้การแล้วอ่ะพี่
พอละเออีสเม
อืม เรียบร้อยพร้อมที่ตาย
โอ้ย โอ้ย
จุดจบเดิม
เข้าได้ออกไม่ได้
เดจาวู พี่เดินดูดีๆเด้อระวังพี่สายุเขาดักดักแล้วตัวพี่แข็งเพื่อ
โอ้ไม่ดักอ่ะ
พบ
พี่ดูป่าไว้ดีๆพี่
ชุบชุบ
อื
ก็ดูป่าอยู่ตลอดอ่ะ
ม เฮ้
ใจปะ
เหมือนส่งแบบหน่วยสืบออกมาก่อนอะ เอ้า เฮ้ย
อ้าวดูดูทีมผมพร้อมเติมนะ
อุ้ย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 
ผมบอกก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ทีมผมพร้อมเติมนะ
โอ skill
อุ้ยโทษทีมันเป็นวงกลมอย่างเงี้ย
อะไรพี่ผมกำลังแบบตกใจ skill ลิงแบบฟุบไปฟุบมา นี่โดนหลอก หลอกกันไปหลอกกันมา
สวย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือ skill พี่เอง
อุ้ย
งงโอเค รู้ยังพี่
<laughs> มูฮ่า เขาไปเหยียบ skill วงที่ผมวางไว้นะทุกคน นี่แหละนะครับสายุตัวแสบผมบอกเลย
<laughs>
คืออะไรอะน้อง
นี่คืออะไรอ่ะ
บางสิ่งบางอย่างมันต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง
ไม่รู้นี่
สับ
นี่หนูรู้ละหนูตายละ
แรกใส่หน่อย สวย
โอ้
<laughs> เราเล่นกันเป็นทีมเข้าใจบอ
โนเหลือพี่นุอ่ะเออ
นู้มันก็เต็มเต็มที่แล้ว
ผมเขาเขาเริ่มเป็นทีมแล้วว่ะ
ทีมเวิร์กอะ you know that way at the team at the work at the team work อะ
โอเค
at the team work อะเออ
มีกันบ้านอยู่คนเดียวเลย
โอ้ยโอ้ย
เสียงยู่สายขอเสียงฝั่งตรงข้ามหน่อยได้บอครับ
พี่ พี่ผมขอกันบ้านก่อนได้ไหม
กันทุกเลนเลย
เออ ลิงกันหยุดมืดหน้ามืดหมดแล้วเดินไม่ได้คิวไม่ได้ฟาร์มเลยวันวันเจอแต่คลิป
ของผมเจอแต่มูหลาดเดี๋ยวจะไปไหนน่ะ
ก็บูลาดน้องเลิฟไม่สุดตึงไงล่ะเอา
โอ้ ย
อ้าว
ไม่ผมติดอะไรเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไร
พี่ผมขอเคลียร์คลิปก่อนได้ไหมพี่เลิฟ
ก็ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เข้าไปดันไหลแค่พี่ก็ดันคลิปข้างบนเข้าไปนิดหน่อยเราจะต้องไม่พ่ายแพ้
ว้าว
ฟิล์มทำอะไรฟิล์มอย่าอย่าดีกว่าเอ้ย
มันชอบวาร์ปกลับมาเองอะเป็นอะไรไม่รู้นะหรือว่ากดตัว
น้องเอ็มน้องเอ็มเห็นปะล่ะ น้องเอ็
โอ้
เอา
ย
ม
เอามั่วมั่วเอ้ยเขามีเคียว
กูกดมั่วๆกูฆ่าได้ เอานี่มันสื่อว่าผมเล่นยังไงก็ตึงอ่ะทุกคนเข้าใจปะ
เฮีย โดนว่ะ
ตายดีดีกว่าเรา
อย่าเพิ่งดักกันเลย
นี่ไงน้องเอ็มเกิดแล้วเอ้ยปาดเว้ย
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เออโคตรแรง ไม่ไหวกับเจ้าชายทะเลทรายจริงว่ะเฮ
แน่นอน้อ๋อละเอเห็นไหม
ย
คลิปนี้ผมชนะคลิปหน้าก็ให้น้องแก้มือแล้วกันนะแต่ว่าไม่รู้จะเจออะไรอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับ